อีกตัวนึงถือระเบิดอยู่ เอ้า
ไหนอะ
แต่มันทำอะไรวะ
อะ ช่วยเธออยู่ไง
ช่วยทำอะไร
ยิงให้อยู่
ร้องยิงแอบหลังเขาทำอะไรวะ
แอบอะไร
พุทเข้าวีจัดเลย แต่งสตรีมด้วยไงผมอยากพูดเลย แต่งไปหนึ่ง
วาง
เรายังบี
วางซีโฟสำเร็จรีบ
บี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 
ไม่มีอีกตัว
เออ
ฮะฮะ
บอกว่าเออ อยู่หน้ากลางตัวนึงเอ้ย
ได้ยินว่าเธอ
โหหน้าบีเขาเจ็บ
เอาบ้านระเบิดตายไปตัว
ไม่ตายได้ไงดูเขายิงดิ ทำ damage หมดครับ
เหี้ยอะไรบีก็เจ็บวะ
ถอยดิ
ทุกคนดูห้องบีป่ะน่ะ
หน้าบีสามเลยพี่ไม้
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
หน้าบี3 6
หลังเหรอ
ไปอยู่กลาง
กดดัน
โคก
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ไม่หลัง
ฮะ
อันนั้นมันอยู่หลังอะ
พี่ไม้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 
เสร็จแล้ววะ มันจะได้ยินเฉพาะตอนที่เขาเปิดไมค์ในเกมปะ
เอาลองดิ
ในมีสองน้ำปูอ่ะ
ไม่เอา
ไปดันเลย
มันอยู่น้ำปูอ่ะสองสามตัวแต่ในดัก
เหลือ16
ไปไหนละ
บ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็กถอยไปแล้วถอยไปเกิดแล้ว
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
แล้วไม่โดนเลยครับ
หน้ามองหน้ามองหน้ามอง เขาเขียนเขาออก
ยาวตัว
นิ่มขนาดเนี้ยนี่มันคนหรือขี้กันวะ
เขาออกนิดทำไมเนี่ย
ยาวสองเจ็บตัว
แต่เสียงโหดว่ะ
นั้นคือห้องอะไรห้องเรา
หน้ามองตัวนึงตายตายหน้ามองตาย
ไปยาว โอ้เจ็บเจ็บไอ้นั่นเจ็บ
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ที่วางเอ
โอ้
หลุมเราหลุมเรา เกิดเราแล้ว จะเต้น
นิ่มขนาดเนี้ยนี่มันคนหรือขี้กันวะ
อยู่ไหนพี่
พูดไม่หน่อย
เอ๋ไม่เป็นไรครับที่สัมผัสเนาะ
ไปขอที่มันไอ้หลุม
โอ้โหคิดแม่
แอคซิสเยอะกว่าชาวบ้านอีกแล้ว ตายเลย
ยิงให้ตาย
โอ้ก็อยากยิงอยู่หรอก คนชอบรัด
เอาไปได้เจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บไอ้ทุก
อ๋อ
ไอ้ลูกกูเป็นใครได้เองจะหนาว ไอ้ลูกกูเป็นใครได้เองจะหนาว นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
ไม่ได้
มี
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
แตงได้ปืนเหรอ
ไม่ ขอเบลไง
แตงก็สวย
ไม่
แตง
อะไร
แม่ตัดแต่แรกแล้วนะ
แตง
เกมเป็นกาก เกมมีน้อยจะแรกเลย
อยากจะวัดมากๆตายไปพัก พี่ใบแรงไปเปล่า
เราเล็กกับ อยู่หน้าตาหรือสามสิบ
บอสอยู่ไหนวะ ยาว
เจ็บใหญ่ใหญ่ตัวนึง
บอสเจ็บบอสเจ็บ
เฮ้ย
ระเบียงระเบียง
ตามมาเบียงมัน เจอมาแล้ว
ออก
ข้ามือระเบิดได้แล้วป้องกันระเบิดไว้
เกมเลยเกม
ใจมากเอา WC ป่ะ
เอา
เอา WC เอา WC เปล่า
เอ้ย
จะบูลลี่ทำไมวะ
เอาก็ถามว่าเอา WC
กลางซ้ายพี่กลาง
เปิดใครบ้าง
เอาคนทีมไง
ประเดี๋ยวตายประเดี๋ยว
ไม่รู้
ที่วางเอที่วาง
ไม่ไงอะไร เจ็บ
ไอ้ลูกกูเป็นใครได้เองจะหนาว
เจ็บแล้ว
มาป้องกัน
ดีป่ะ
น่าเป็นรุ่นพี่แหละ
เรียกพี่ไม้
ห้องบี
เรียก
พี่ไม้พี่ไม้
พี่ไม้พูดไม้หน่อย เอาดิ
ไม่ตอบ
ยาวปะ
พี่ไม้พูดไม้หน่อยไหม
พี่ไม้พี่ไม้ไหนพี่ไม้
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวนะ
พี่ไม้พี่ไม้บอกหน้า
ใส่เสียง
เขาพูดแล้วเหรอ
เออพูด
ได้ยิน
กดเคหรือเปล่า หรือว่าพูดใกล้ๆเขาหรือเปล่า
โอ้
เมื่อกี้ ได้ยินอยู่ใส่เสียง 5 โมงอะ เกมดันออกมาดิ
วงตายวงตายยาว ระเบียง เกมเล่นเกมไม่ใช่ บิวจะบูลลี่เพื่อนอะไรวะเกมแห่งประเทศไทยเลยนะเว้ย แป๊บนึงเดี๋ยวไป โอ้ยปาระเบิดติดหัวแตกแม่ง ห้องบี
วาง C4 สำเร็จรีบมาป้องกัน
ผมเก็บบีแป๊บนึง
ไอ้ลูกกูเป็นใครนะเองจะหนาว
อย่างนี้เลยจ้ะ
โดนสั่นโดนสั่นโดนสั่น
เข้ามาเลยพี่
โดนสั่นยังไม่ปาดเลยเหรอ
สาดอยู่ยิงไม่โดน
โอ้ ไก่ไม่ยิง
หลังมาหลังมาหลังมา
นิ่มขนาดเนี้ยนี่มันคนหรือขี้กันวะ
กดผิดที่ไปกดออกห้องเฉย บอก
ดันปะดันปะ
ไม่ เอา ยาว
แยกสอง
ยาวยาว
พี่ยาวโดนแล้ว
สามแยกสอง
ยาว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 
เกินไปบอหน้า
อ๋อ
ยาวสอง
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
ลานเล็กลานเล็ก
นิ่มขนาดเนี้ยนี่มันคนหรือขี้กันวะ
ห้องบีแล้วก็เจนบีมั้ง
กลางสอง
สองตัวห้องบี
เอ็นตัวจะเธอเราในบีในบี ตายยังวะ
ไอลินเลยไม่ตายตรงบี
หน้าบีหน้าบีหน้าบีตรงเนินหน้าบี
ตู้โคกตู้โคก
เกิดแล้ว
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
อะไรวะเนี่ย สองตัวเลยหน้าบี หลังมา
ปืนกากไอ้เหี้ย
ปืนใหม่โคตรเปรี้ยวอ่ะ
แม่ยิงกันช้า
ไม่เล่นบี
ให้เขาเก็บมาหรือว่ามัน
มันไม่ใส่อันโซหรือเปล่า
ก็บอกว่าต้องเอาเวก
ไม่ยังไม่เอาเวฟอยู่ ไม่มาไววะห้องปีสองครับวะ ปีตรงที่วาง
ตายยังอ่ะ
ตายตายตายห้องบีมันตัวนึง
กลับเลย
เฮ้ยเขายิงลงสี่
ปล่อยมัน
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
เอาแล้วรีสกอร์ไปแล้วครับ
ข้ามือระเบิดได้แล้ว ป้องกันระเบิดไว้
โอ้โหหน้ามองมันหน้ามองมันหน้ามองมัน
ลานเล็กลานเล็ก
โอ้แพ้นี่สองรอบแล้ว
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
ยาวยาวเหลือหนึ่งเหลือร้านป้า
พี่แค่เสียงเด็กเหรอ
ไป
ป้าสองตัวเลย
เสียงลูกพี่มา
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
คิดว่าพี่ไม้ใส่เสียงนั่นแหละ